กราบทักทายสบายดีพี่ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เดี๋ยวพามา ดูบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศสอบเช้ายามเช้าเนาะ ภายในครอบครัวพี่น้องว่าทำหยังกันแหน่เนาะ แม่ซีทำหยังอยู่เนาะมื้อนี้
โอ้ย ปอกมาไหมพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
<laughs>
ปอกหน่อไม้
โอ้ยกินยามเช้า
พ่อเพิ่นซื้อมาแต่ตลาด
เอาใหม่สดๆพี่น้อง
ไม้สดๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยงามๆ
<laughs>
งามๆแล้วก็ปอกเลย
บอกเลยกินกับลาบบ่
กินกับลาบปลาพอ
พอกันพี่น้อง เห็นยังพอ
<laughs> ลาบปลาเว้ย
ลาบปลา
บดเอา
ลาบปลาบดเอา
บดเอามาตำ
หึเคยนี่ก็มีวะ
ไปดีพี่น้อง ลาบปลาบดเอาลองเบิ่งว่ามัน คือสิ มือลองเบิ่งสิดีกว่า
ดีกว่าบ่
มันหมุน
อ๋อลาบปลาบดเอา
มันบด
แต่มันก็สิบ่คือแบบปั่นผลไม้แล้วมันสิรสบ่คือกันแล้วบางเทื่อเนื้อมันติดอยู่แถวนั้น
บ่ลาบปลานี่เฮาบดได้ยังดีมันขึ้นเลยเฮาตำแน่นแต่ว่ามัน
แม่ แม่นเลย
เฮาตำแน่นมันหมุนไปไล่ไปให้ยังขึ้น แล้วมาลองไปพิสูจน์
พ่อเพิ่น
ปลา
พ่อพันธุ์เพิ่นใช้สูตรใหม่เด้อพี่น้องเพิ่นปั่นเอา
บดแล้วมันตำ
<laughs> เอาแบบให้โลกจำไปเลย
ปั่นเอาเอง
<laughs> ปั่นเอาเองเนาะเอาบัดเครื่องตัวนั้นได้ใส่เห็ดตัวได้ใส่ซื้อใหม่เห็นตัวนี้ซื้อใหม่
เออตัวนี้ก็
ตัวนั้นไว้ปั่นแบบ นะบ่ ปั่นเขา
ปั่นได้คือกันยังก็ปั่นได้
ขอกเขาขั่วคือกันบ่
เขาคั่วยังก็ได้เบิดเลย
ของมะเขือเนาะ ตัวนี้ซื้อใหม่บ่เท่าไรพอซื้อใหม่เห็นเพิ่นไปซื้อ
1,500
1,500บ่นี่
250,000
อาดแพงแพงแท้
แพงแท้
250,000
ไป1,500
1,500
มาตู้1,500แพงเลย
แพงแล้ว3,000เขาอีกแพง
อ๋อ
เออ
พันผ้า 3,000
ตัว 6-7 แสน
ยังพอนี่นะ ปลาบ่
ป๋า
ปลาใส่กับหยังเกาะหน่อไม้บ่ ปลาตำใส่หน่อไม้ดองเด้อพี่น้องมันปั่นใส่หน่อไม้ดอง
ปลาคอ
ปลาขอบ่
มันต้มคองามๆไว้
นี่หอยพี่น้องเฮ็ดหยังพอหอยนี่ ต้มบ่
เออสิ
ก้อยกินบ่หรือไปได้
ได้ต้มกับแก้ว
ต้มกับแจวนะฮะ ต้มอิสลา
บรรยากาศยามเช้าภายในครอบครัวพี่น้อง
สองชนิดพี่น้อง
ทำอะไรกันอยู่ หน่อไม้พี่น้อง อ๋อหลายเมนูเด้อพี่น้องเบิ่งทอดปลาเค็ง ปลายังก็เขาเอิ้นปลาเค็งนี่ครับปลาไทย
กันเลย
พี่น้องแซ่บๆชิมมันก่อน อร่อยพี่น้องอ้าวหอยตัวนี้ก็เอาไว้ก้อยกินมื้อหน้าพี่น้อง <laughs> วานนี้จัดไปแล้วกับอ้ายเพิ่น กินตลอดบ่ได้โดนๆกินเถื่อพี่น้องหอยเนาะ แต่งหน้าจานได้สวยเลยพี่น้อง สวยกันคนละไม้คนละมือ <laughs> คุณแม่เพิ่น
แนวมัน ครอบครัว
พี่น้อง ได้แล้วบ่พอลาบปลานี่
เออ
ปรุงแล้วบ่
ปรุงเลยดิ ตามบนตำรามีเราคลนน้ำมันเข้ากันแล้วก็ไปหอมมันก็เหนียวเลยเด้
ปรุงแล้วเลยพี่น้อง
อ๋อตำเลยล่ะ
อืม
แล้วปลานี้ปลาในพี่น้อง ปลานิลเข้าก้าน ปลานิลธรรมชาติเนี่ยมันเรียกเอา ลองดูชิมกัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ลาบปะ
เพิ่นลาบปลาตอนเช้าเนาะ
สบายดีพี่น้อง
รับแล้วพี่น้อง
ลาบแล้วพี่น้องมาจัดนำกัน
แซ่บเลย แซ่บแซ่บ ลาบแล้ว
อืม
มาพี่น้องมา
อืม คมขอฟัง
แม่ละ
รับแล้ว
คือบ่เผ็ดเนาะ
ปัน
คือบ่ใส่หมักเผ็ดขวดแล้วบ่ใส่บ่
เผ็ด เผ็ดอ่ะ
เผ็ดบ่แม่
แม่งกินไม่ได้กัดเอา
บ่เข้ากันไปเลย
มันเจ็บแขนเลย
ลาบแบบนี้ต้อง จัดๆเลยนะ เผ็ด
ถ้วยก็บ่ได้มาเนาะ ถ้วยก็บ่ได้มาใส่กินเนาะมา กัน แซ่บเลย ปลาธรรมชาติแซ่บ
อืม
แซ่บแซ่บเนาะ
ทำเด่นไปได้เลยแม่
โอ้ ไปเถอะ
อ๋อพี่น้อง อืม
เรื่องมาแล้ววะ
ไป
จุนบ่
อืม
แมงมาบ่
บอก เป็นแดงซอสจุ่มครับ
กัดไปเด้อหมักเผ็ดเด้อ
อืม
อืม
อ๋อพี่น้อง <laughs> เอาแบบคำโตๆเลย
นานนานนาน นาน
บุ้มเพิ่นได้แม่จังอันหนึ่งนะปาง
โอ้ก็กินบ่น่ะแน่
อือฮะ
กินละอย่างเลย
ปลาขอนยำ หัวก้าง
คนแนะนำเต็มตรงนาไป
บ่ บนคนก็
เอ้ยพวกเจ้ามันสายซีบเอาไปพามันขึ้นลูกเอ้ย
นะ คือใช่บ่ ที่บ่
เขาอยู่ทั้ง
อะไรประกาศมันคืน
เราเห็นหน้าเด้หน้ามัน
อาชีพเขา แจ้งมาเขาต้องมา
แจ้งมากัน
เจ้าจะบอกเจ้าเขาอะไรดอก
เคยเฮ็ดเคยนั่นเนาะ
เขามีอาชีพเขา
อืม เคยขึ้นหาเขา มีแกงมีต้มมีทอด
เดือนห้าเขาใส่เบ็ดกบยังได้นะบุญไหม เดือนห้า
อืม
เออ
เนาะ น้ำพอ อ่าโอ้
เรียก จะซ่องแข็งไว้
ตัวอะไร ไม่แข็ง
ซ่องแข็งไว้
ฝีมือพอมันสุดยอด
เย็นมันกล้ามเลยเย็นมันกล้ามอย่างดีนะกินแซ่บ
เนี่ยเลย
ไปป่า
โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวโตดขอจบขอลาพี่ๆ FC ไปก่อนเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ไว้เข้ามาใหม่เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี พบพ้อคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย